สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูนะ ก็มาบ้านที่พะเยาเนาะ แล้วก็เข้ามาในสวนของน้องชายนะคะ เขาปลูกยาสูบ อันนี้คือยายาฉุนนะคะ ไม่ใช่ยาบ่ม ยาฉุนงามมากๆพี่น้องจ๋า ใบใหญ่ๆ สูงจน จะเท่าหัวกับ สูงจริงๆค่ะ อันนี้เขาก็เด็ดยอดมันไปแล้วนะคะ ยาฉุนนี่จะให้มันฉุนเราต้องเด็ดยอดมันออก แล้วก็ เอาเอาหน่อเอาแขนงมันออกให้หมดนะคะ พี่น้อง มันจะยางมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เราต้องรีเอาหน่อเอา เอาหน่อเอายอดมันออกนะคะ พี่น้องจ๋า ที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ฉุน ยาฉุนเขาจะทำแบบนี้ แล้วเขาก็จะไปหั่นเนาะ มันมีเครื่องหั่นเนาะ แล้วก็ราคาแพงมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ยาฉุนนะคะ พี่น้อง โอ้โห อันนี้คือสวนของน้องชายเนาะ กูรูจะเข้าไปข้างในก็ไปไม่ได้นะคะ ยานี่มันยางมาก เสื้อผ้าของกูรูก็จะเป็นยางเนาะ ยานี่ฉุนแล้วก็มันก็จะขมด้วยนะคะ ยางมันนี่ขมเวลาติดมือของเราเนี่ย โอ้โห สวยงาม บางที่นี่ท่วมหัวของกูรูเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่กูรูเข้าไปไม่ได้ ทำ ก็เข้ามาแต่ตรงนี้ ยอดอย่างที่มันออกข้างๆนี้เราต้องเด็ดมันทิ้งนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่เด็ดไม่ได้ มันจะไม่ฉุน กูรูไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะ ร้อนมากๆ ด้วยอากาศร้อนตอนนี้กำลังจะบ่ายโมงกว่าๆเนาะ กูรูก็ เข้ามาดู สวนของน้องชายนะคะ สวยมากเลย โอ้โห ดอกอะไรนะที่เขาเอาไปดอง ดอกกุ่มเนาะ ผักกุ่มดองอะไรน่ะ อยู่ตรงนู้นนะพี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยนั่นน่ะ ดอกกุ่ม ที่เขาดองอะไรอะ เอายอดมันดองนะ ดอกก็ดองได้เนาะพี่น้อง ถ้าไม่ร้อนกูรูจะไปเก็บนะคะ มันร้อนมากมาก ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆเนาะ มันก็ร้อนมากนะคะ นี่แหละยา กูรูก็พามาชมยาอยู่แถวนี้ตรงนี้ ไม่ไหวแล้ว ร้อนเกิน ยังไม่ได้ใส่เสื้อยาวเลย นี่ค่ะ รูมามาบ้านเนาะมาบ้านที่พะเยาพ่อไม่สบายอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไปหาบ้านเพื่อนพี่น้องสักคนเลยนะคะ ช่วงนี้ พ่อไม่สบายก็เลยมาเนาะ อืม ยา ยาฉุนสวยๆ วิวป่านะคะทิวทัศน์ วิวสวยนะคะในป่า เป็นภูเขาแต่ก่อนนั้นจะมีหน่อไม้เยอะภูเขาตรงนี้นะคะพี่น้อง หน้าน้ำท่วมนี้นะน้ำจะท่วม ทั้งหมดนี่นะคะ น้ำจะท่วม <laughs> น้ำจะมาแรงมากเลย เดี๋ยวนี้สายน้ำไปอยู่ตรงกลางตรงนั้นแล้ว แต่กูรูเข้าไปถ่าย ให้ดูไม่ได้เนาะเพราะว่า ยานี่มันยางมาก เสื้อผ้าของกูรูจะเป็นยางยากูรูก็ไม่เข้าไปละ ก็จะ ถ่ายให้ดูแถวนี้ นะคะพี่น้องจ้า สวยงามมากเลย อื้อหือ ยาฉุนยาสูบเนาะ อันนี้แหละที่กูรูเอาไปหมัก เอาไปหมักทำ เอาไปหมักทำยาทำพวกอะไรอะพ่นยาอะไรฆ่าแมลงไม่ใช่ฆ่าเนาะไล่แมลงเนาะ ก็เอายาฉุนนี่แหละค่ะ ที่เขาหั่นแล้วตากแล้ว เราก็ เอาไปหมักนะ หมักไล่แมลงนี่แหละค่ะ สวนของกูรูก็จะเป็น ผักปลอดสารพิษเนาะ ก็ใช้ยาแบบนี้เลยค่ะทำ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง แดดร้อนมากๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ